สวัสดีครับ ป๊อปจากตงฉิน Channel นะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องเกี่ยวกับการขับรถมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันอีกแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนเดิม ผมจะเอาตัวผมไปแทนเป็นบุคคลที่ 1 แล้วเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่ไปฟังกันเนี่ยผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องตงฉินด้วยนะครับ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เชิญไปรับชมรับฟังได้เลยครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า ผมเนี่ยมีกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งครับที่ เวลาแบบ มีวันว่างมีวันหยุดยาวๆเนี่ยเราจะชวนกันไปเที่ยวตามต่างจังหวัดกัน แล้วบังเอิญว่าช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงวันหยุดยาวที่เราได้หยุดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์4วันติด เราก็เลยเอ้ย ไปนอนที่ไหนแบบ เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยแล้วกัน เราก็คุยกันไปคุยกันมาครับจนสรุปได้ว่า เราจะไปนอนพักเล่นกันที่เขาใหญ่ไปกินบรรยากาศแบบ เย็นๆสบายๆบนภูเขากัน เราก็จัดแจงนัดวันจองที่พักกันให้เรียบร้อยเลยครับแล้วก็ สรุปกันว่าเราจะเช่ารถตู้กันไปคันนึงแล้วนั่งกันไปเนี่ย4คน มีผมมี A I B I C 4คนเนี่ย ขับรถตู้ไปด้วยกัน จนถึงเขาใหญ่ แต่วันพฤหัสเนี่ยไอ A มันมีธุระเว้ย ก็เลยนัดกันว่าอ่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันที่จุดนัดพบเนี่ยประมาณ6โมงแล้วก็ออกประมาณ6โมงครึ่งทุ่มนึงแล้วกัน ไปถึงที่พักก็ประมาณแบบ3-4 ทุ่มอะไรประมาณนี้ พอเราตกลงกันได้เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ fast forward ไปครับไปจนถึงวันที่เรานัดกันออก ทุกคนครับก็มาเจอกันที่จุดที่เรานัดไว้เนี่ยเป็นบ้านของไอบีพอทุกคนมาถึงก็จอดรถเสร็จสรรพ ลากกระเป๋าขึ้นรถตู้ที่เราเช่ามา แล้วก็ขับออกจากบ้านไอบีกันระหว่างทางเนี่ยเราก็มีไปแวะกินข้าวที่ ฟาร์มหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องสเต็กมาก มันเลยทำให้เวลาเนี่ย ดึกขึ้นไปอีก เราออกจากร้านสเต็กนั่นนะครับประมาณ สองทุ่มครึ่ง เกือบๆ 3 ทุ่มแล้ว ก็ขับรถกันไป เราก็ผ่านทางคดเคี้ยวคดเคี้ยวไปเรื่อยๆครับคือมันเป็นทางหลวงทางด่วนน่ะที่จะไปเขาใหญ่ มันต้องแบบมีเซาะภูเขามีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขับตามทางไปเรื่อยๆครับจนเราหลุดมาถึงช่วงที่แบบ มันมีแอ่งน้ำใหญ่ๆแอ่งหนึ่งเว้ย คือ จะอธิบายว่าเป็นแอ่งน้ำได้ไหมผมก็ไม่แน่ใจมันเหมือนกับแบบว่า ใหญ่มากอะ ไอ้แอ่งเนี่ยมีถนนเลียบ แอ่งอะ อยู่ประมาณแบบ เกือบๆ10โลอะ แล้วมันก็มีภูเขา2ลูกเว้ยภูเขา2ลูกเนี่ยก็เป็นภูเขาที่ใหญ่มากๆเลยเว้ย คือเอาเป็นว่าไอ้แอ่งน้ำเนี่ยมันใหญ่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 แบบสุดๆอะ แล้วช่วงนั้นน่ะรู้สึกว่าจะเป็นช่วงน้ำลงครับก็เราจะเห็นพื้นเราจะเห็นท้องแอ่ง ได้แล้วก็คือจะอธิบายยังไงดีคือมันมีน้ำเป็นหย่อมๆๆๆอะแต่เรารู้ว่าที่ตรงเนี้ยถ้าน้ำมันเต็มอะคือมันจะเป็นแอ่งน้ำที่ใหญ่มากๆอะ เราก็ขับขับขับไปเว้ยแต่พอถึงไอ้แอ่งเนี้ยเราก็จะชะลอความเร็วลง คือวิวตอนกลางคืนนะครับมันจะเป็นวิวที่สวยงามมากเลยเว้ย ลองนึกภาพนะครับมีภูเขา2ลูกแล้วก็มีพระจันทร์ ไอ้ตัวพระจันทร์เนี่ยก็ทำแสงกระทบ ไอ้ น้ำที่ยังแบบมีประหย่อมประหย่อมอยู่ตรงอยู่ในแอ่งใหญ่อะ แล้วเราก็จะเห็นครับมีเรือจอด ค้างไว้อยู่บ้าง มีคน เอารถไปล้างอยู่ตรงไอ้กลางแอ่งเนี่ยบ้าง เราก็ขับช้าๆผ่านแอ่งนี้ไปเว้ยเพื่อจะซึมซับวิวบรรยากาศนี้ให้เต็มที่ แล้วด้วยตอนกลางคืนน่ะ มันไม่ค่อยมีรถแล้วก็ คืนนั้นน่ะแสงจันทร์มันสว่างพอสมควรเลยเว้ย เราเลยขับรถช้าลงเป็นพิเศษ อะ คือตาหนึ่งก็มองวิวอีกตาหนึ่งก็มองถนนสำหรับไอ้คนขับอะนะครับ แล้วก็ขับขับขับไปประมาณแบบ จนถึงประมาณครึ่งทางของไอ้ถนนเลียบแอ่งเก็บน้ำเนี่ย เราสังเกตว่า มีคนครับลงไปเดินตรงคันดินน่ะคันดินที่เป็นท้องแอ่งตอนที่น้ำมันลดอะนะ มีคนคู่หนึ่งครับเดิน ลงไปตรงนั้น ผมก็สะกิดไอ้ A ไอ้ B ส่วนไอ้ C เนี่ยขับรถอยู่สะกิดไอ้ A ไอ้ B ว่าเฮ้ยมึงดูดิมีคนลงไปทำอะไรตรงนั้นประมาณแบบ ดึกๆขนาดนี้วะ ไอ้ A กับไอ้ B ก็หันไปมองเว้ยแบบ แล้วเราก็ตั้งข้อสงสัยกันว่าเออเขาลงไปทำอะไรวะคือ เวลาประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆแม่งไม่ควรจะไปทำอะไรตรงนั้นแล้วเปล่าวะ อะ เราก็เลยแบบ คุยๆๆกันจนไอ้ซีเนี่ย มันอยากดูด้วยมันก็เลยชะลอรถจนเกือบเบรกอะแล้วก็หันมาดู อะตอนเนี้ยความสนใจของพวกเราทั้ง4เนี่ยอยู่ที่ไอ้คนคู่เนี้ย ว่ามันจะทำอะไรกันไอ้ซีก็เลยตัดสินใจว่าอะ กูจอดกูอยากรู้กูอยากดูกูอยากเสือกมาก พวกเราก็ด้วยความมีต่อมความเสือกอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ห้ามไม่ได้ปรามอะไรซีแล้วทุกคนก็เทมาอยู่ฝั่งซ้ายของรถครับแล้วก็ จ้องคนคู่นี้ คนคู่นี้เนี่ยก็เดินไปตามคันดินครับ อารมณ์แบบจูงมือกันไปเราก็เลยคิดว่าเอ้ยเป็นคู่หนุ่มสาว เขาก็เดินจูงๆกันไปครับแล้วก็กอด ทำอะไรแบบสวีทวีดว้ายอ่ะพวกเราก็นั่งแซวกันอยู่ในรถเว้ย อ่ะเขาก็ทำนู่นทำนี่ผมก็เลยพูดขึ้นมาว่าเอ้ย มันจะมีฉากแบบ พิเศษพิเศษให้เราดูเปล่าวะ ไอ้บีคนที่นั่งหน้ารถข้างๆไอ้ซีเนี่ย ก็บอกว่าเฮ้ย แบบนี้มันต้องมีแล้วมั้ง กอดจูบกันขนาดเนี้ยสักพักมึงดูเดี๋ยวมันจะล้มทับกัน ไอ้เอก็แบบเออๆๆๆกูก็ว่าอย่างนั้นผมก็โอเค มันจะมีฉาก love scene เนี่ยเกิดขึ้นให้เราดู เราก็ตั้งตาตั้งสติแบบตั้งใจดูอะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราก็นั่งมอง ไปสักอีกสักแป๊บหนึ่งอะ คนคู่เนี้ยก็เริ่มคุกเข่าแล้วล้มตัวลงบนคันดินเว้ย ปฏิกิริยาคนในรถก็คือแบบเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมันจะเอากันแล้ว พวกผมก็นั่งมองมองไปเว้ย แต่บางสิ่งบางอย่างมันเริ่มแปลกไปครับ เราเห็นว่ามือผู้ชายเนี่ย กำลังถืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ แล้วง้างขึ้นมาเหนือหัวเว้ย แล้วก็แทกลงไปที่ร่างของอีกคนหนึ่งอะซึ่งพวกเราคิดว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยกระแทกปึ้ง ครั้งเดียวไม่พอเว้ยครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4พวกผมก็ ใจไม่ดีแล้วอะ แบบไอ้เหี้ย มันทำอะไรกันวะ คือผมอะคนแรกเลยที่หันไปหาไอ้บีที่อยู่หน้ารถอะ แบบไอ้เหี้ยมึงเห็นปะวะไอ้บีก็แบบหันมาพยักหน้าเว้ย ผมก็หันไปหาไอ้ซีกับเอไอ้สองคนเนี้ยก็พยักหน้าเหมือนกันเว้ย คือ ทุกคนคิดตรงกันว่า ไอ้การกระทำเมื่อกี้ มันเหมือนกับแบบ การเอาของแข็งอะไรไปกระแทกตัวของอีกฝ่ายหนึ่งอะ หรือไม่ก็ในมือนั้นนะอาจจะเป็นมีดก็ได้เว้ย ที่กระซวกเข้าไปที่ไอ้ตัวผู้หญิงที่นอนอยู่ พวกผมก็แบบ ตกใจอะแล้วแบบหันไปมองไอ้ที่เงาเงานั้นอะ พอผมหันไปมองอะ ไอ้เงานั้นอะ จาก ตอนแรกที่มันนั่งคร่อมร่างอีกร่างหนึ่งอะ กลายมาเป็นว่า ไอ้เงาผู้ชายอะขึ้นมายืนเว้ย แล้วไอ้เงาผู้หญิงอะก็ยังนอนแน่นิ่งอยู่ตรงพื้นคือตอนนั้นอะมั่นใจแล้วว่าไอ้ แม่งฆ่ากันแล้วอะแม่ง ต้องใช่แน่ๆใช่แบบที่เราคิดแน่ๆ และอยู่ดีๆครับไอ้เงาผู้ชายอะ มันทำท่าชี้มาทางรถของพวกเราอะคือเรามั่นใจมากว่าตรงนั้นอะ ไม่มีอะไรให้ชี้แล้วอะคือบนถนนก็ไม่มีรถที่จอดอยู่เลยเว้ย มีแค่รถของเราที่จอดอยู่ตรงนั้น ผมก็รีบสะกิดเว้ยไอ้เชี่ยไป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  มันชี้มาที่รถแล้วตอนนั้นครับทุกคนก็แบบตกใจตื่นเต้นแล้วแบบ ไอซีก็เข้าเกียร์ดีแล้วก็ขับรถไป เราขับหลุดไอ้ช่วงแอ่งนั้นน่ะไปได้ประมาณสัก 10-20 โลครับอีกไม่กี่นาทีก็จะถึงที่พักของเราแล้ว ไอซีก็เริ่มแบบเริ่มมีสติกลับขึ้นมาแบบคืออารมณ์ว่าเริ่มใจเย็นลง ไอซีก็ถามพวกเราว่าเฮ้ย เมื่อกี้อะ ใช่เปล่าวะมันคือ ฆ่ากันใช่เปล่าวะไอบีก็นั่งเงียบไอเอก็นั่งเงียบ ผมก็เลยตอบไปว่าเออ ใช่มึงเห็นไม่ผิดหรอก แม่งแทงกันแน่นอนเลยว่ะ แล้วอยู่ดีๆไอ้บีก็พูดขึ้นมาว่า แล้วเราจะทำยังไงกันดีวะเราจะ ควรจะโทรไปแจ้งตำรวจหรือเปล่า เราควรจะ ทำยังไงต่อดีผมก็เงียบไปเว้ย คือ อารมณ์เอาจริงๆอารมณ์ตอนนั้นนะคือไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะทำอะไรจริงๆไอ้เอก็เลยเสนอขึ้นมาว่า ปล่อยผ่านไปไหมเพราะว่า ถ้าโทรไปตอนเนี้ย มันอาจจะเก็บศพผู้หญิงเนี่ยไปไหนต่อไหนแล้ว แล้วตรงนั้นน่ะมันเป็นคันดินในแอ่งเก็บน้ำใหญ่อะ ไอ้รอยเลือดรอยอะไรอะมันอาจจะโดนน้ำเซาะน้ำล้างไปแล้วก็ได้ ว่าอย่าเอาตัวไป พัวพันกับอะไรที่แบบไม่เกี่ยวกับเราเลยดีกว่า พอเอพูดขึ้นมาแบบนั้นปุ๊บพวกเราก็ เงียบครับแล้วก็ ขับรถไปเรื่อยๆเราขับไปเรื่อยๆครับตอนนั้นแบบเป็นเวลาแบบ 4 ทุ่มนิดหน่อยแล้ว 4 ทุ่มนิดหน่อยจนจะ 4 ทุ่มครึ่งแล้วเว้ย เหมือนไอ้ซีอ่ะมันอึดอัดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ แล้วมันก็พูดโพล่งขึ้นมาว่าเฮ้ย เราจะ ไม่ทำอะไรจริงๆเหรอวะเราจะปล่อยให้คนมาฆ่าใครตายต่อหน้าเราอะ แล้ว ไม่สนใจอะไรแบบนี้จริงๆเหรอวะ ผมกับไอบีก็อ้ำอึ้งเว้ย คือ ใจนึงมันก็อยากแจ้งอะแต่ใจนึงเหตุผลที่เอพูดขึ้นมามันก็โอเคเว้ย ไอเอมันก็ สวนกลับขึ้นมาว่า มึงจะเอายังไง มึงโทรไปแจ้งตอนเนี้ย ถ้า ตำรวจไปแล้วไม่เจออ่ะมึงโดนข้อหาแจ้งความเท็จนะเว้ย และเอก็พูดต่อไปเรื่อยๆ ไอเอกับไอซีก็เริ่มเถียงกันครับเริ่มเถียงกันเริ่มเถียงกัน จนอยู่ดีๆครับระหว่างที่ไอซีกับไอเอมันนั่งเถียงกันอยู่เนี่ย จู่ๆมันมีเสียง เสียงหนึ่งครับเป็นเสียงผู้หญิง ดังขึ้นมาในตัวรถ เสียงเนี่ย พูดว่าทำไมพวกมึงไม่ช่วยกู ผมได้ยินเสียงนั้น ผมหันไปมองไอเอ หันไปมองไอบี หันไปมองไอซี ทุกคน เงียบทันทีหลังจากที่ผมได้ยินเสียงนั้นนะ ผมเลยมั่นใจว่า ไอเราสี่คนเนี่ย ได้ยินเหมือนกัน ผมก็แบบทำตัวไม่ถูกเว้ย ผมไปสะกิดไอเอที่นั่งอยู่ข้างผมอะ เอ ได้ยินปะวะ ไอเอก็ตีขาผมแบบไอ้เหี้ยเขาไม่ให้ทัก ผมก็แบบเอ้า คือ ไม่รู้อะ มันคาใจอะพอเอพูดเสร็จปุ๊บแม่งมีเสียงผู้หญิงสวนกลับขึ้นมาเลยเว้ยว่า ทำไมพวกมึงไม่ช่วยกู ไอ้สัตว์จังหวะนั้นคือแบบ ไอ้ซีเว้ยเบรกรถเอี๊ยดจอดข้างทาง ผมมองเลิ่กลั่กไปหาไอ้เอกับไอ้บี ว่าแบบเอ้ยมันอะไรมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นไอ้บีก็แบบเลิ่กลั่กอะแล้วก็รีบ ถามแบบมึงกูไม่ได้หูฝาดไปใช่เปล่ากูไม่ได้หูฝาดไปใช่เปล่า ผมก็แบบเออกูก็ได้ยินกูก็ได้ยิน ไอ้เอก็ด่าสวนกันมาว่ามึงเขาห้ามทักเขาห้ามทักเขาห้ามทัก แล้วอยู่ดีๆเว้ยไอ้ซีก็ตะโกนมาว่าพวกมึงเงียบแล้วหันมาดูหน้ารถ พวกเราอ่ะก็เลยหยุดเถียงหยุดโวยวายกันนะแล้วหันไปมองหน้ารถ ข้างหน้ารถเราอ่ะเป็นถนนแล้วก็มีไฟของรถที่สาด ให้เห็นถนนข้างหน้าถูกไหม แต่บนถนนนั้นน่ะ มันมีเงาเงาหนึ่งเว้ยเป็นเงาของคน รูปร่างสูงใหญ่ ดูแล้วเป็นผู้ชาย ไอ้เงาผู้ชายเนี่ยยืนอยู่ตรงกลางถนนเลยเว้ยคือถนนมันมี 2-3 เลนน่ะ ไอ้เงาเนี่ย ยืนอยู่ตรงกลางหน้ารถเราอยู่ประมาณแบบเลนกลางอ่ะแล้วเงาเงานั้นน่ะ ก็ทำท่าชี้ มาที่รถเราเว้ย จังหวะนั้นคือ ทุกคนแม่งเงียบแล้ว dead air ไม่มีใครกล้าทำอะไรทั้งนั้น เรานั่งจ้องไอ้เงาเนี้ยอยู่สักพักหนึ่งเว้ย จนเงาเงาเนี้ยเริ่มขยับแล้วเดินมาทางรถจากเดินเริ่มกลายเป็นวิ่ง พอเงาเนี้ยเริ่มวิ่งอ่ะพวกเราเริ่มลนกันแล้วว่าไอ้เชี่ย ยังไงดีทำอะไรต่อผมรีบสะกิดไอซีเลยว่ามึงขับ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 ออกขับออก แต่ไอ้จังหวะที่ไอซีกำลังจะเข้าเกียร์ แม่งมีผู้หญิงคนนึงเว้ยขึ้นมาปึ้งหน้ากระจกรถ แล้วจ้องหน้าพวกเราพร้อมกับพูดว่า ทำไมพวกมึงไม่ช่วยกู ตอนนั้นนะครับสติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไอ้ซีเข้าเกียร์ดีแล้วเหยียบคันเร่งขับไปให้เร็วที่สุดเท่าที่รถมันจะพาไปได้ ขับไปเท่าไหร่ไม่รู้ครับจนเจอปั๊มน้ำมันเราเลยแวะปั๊มน้ำมัน แล้วก็จอดพัก เราก็มานั่งคุยกันว่า ไอ้สิ่งที่เราเจอเนี่ย มันคืออะไรวะ คุยไปคุยมาข้อสันนิษฐานไปอะไรยังไงก็ตาม มันมาจบลงเอยอยู่ตรงที่ว่า ไอ้คู่ผู้หญิงชายที่เราเห็นที่แอ่งน้ำนั้นน่ะ คงจะเป็นผี ตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ เรื่องมันก็จะประมาณนี้แหละครับ ถ้าชอบถ้าใช่ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะถ้าใครมีอะไรอยากจะให้ผมไปอ่านแล้วมาเล่าในสไตล์ของผมเนี่ยเชิญคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องตงฉินพร้อมกับกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ